จับกัง กรรมกรเต็มคัน งานหนักทุกวัน แบกหามก่อตั้งบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อเงินหรือมีมั่งหมดมั่งอาบเหงื่ออาบไหล ลำบากร่ำไป น้อเราจับกัน จับกัน กรรมกรเต็มคัน หน้าดำมือด้านไม่มีเว้นว่างเมื่อยท้องก็ต้องทนแบกและขนไปตามในสั่งล้วนแล้วทุกอย่าง มาจากมือจับกัน ผู้หญิงเขาเบื่อเหม็นเหงื่อพี่หรือ พี่มีสองมือหาเลี้ยงร้อยชั้น งานหนักไม่หวัน ตากแดดไม่ถอย แรงงานเงินน้อยคนเรียกจับตัง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับกัง กรรมกรเต็มคัน เรื่องร่ำรวยนั้น ได้แค่หวังขายแรงกายแลกเงินตราที่รู้ค่าเงินทุกอย่างเธอรวยขึ้นมาวันใด จะบอกไม่อายว่าพี่เป็นจับกัง ขายแรงกายแลกเงินตราที่รู้ค่าเงินทุกอย่างเธอรวยขึ้นมาเมื่อไร จะซื้อทองคล้องใจ เธอด้วยเงินจับกัง
สนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะ โอ้โห แฟนคลับเพียบเลย
สำหรับนักแสดงจากกังนะครับมากันครบทีมแทบจะครบทีมกันเลยนะครับทั้งศิลปินแบบว่ารุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับแล้วก็
นะคะ ค่ะ
คนร้องเพลงด้วยนะครับผมสามารถติดตามจับกังได้นะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ
ใช่ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนักแสดงจากทั้งสองเรื่องเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลาหลงฟ้าและรวมถึงจับกังด้วย
ใช่แล้วครับแล้วความสนุกแบบพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับในเสาร์หน้าเราก็เป็นเจ็ดสีคอนเสิร์ตพิเศษนะครับรวมศิลปินลูกทุ่งสาวสุดแซ่บครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครบ้างนะคะ ดาวมายุรีนะคะ เจเน็ตเขียวจิ้งหรีดขาวปิ๋มซีโฟซุปเปอร์วาเลนไทน์นั่นเองนะคะแต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้ว
ครับ ครับ
พบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ
เย้